ครับ ผมเด็กชายกรวิทย์ชมพูพันธ์ครับ
เด็กหญิงวารุณีศรีชนะค่ะ
วันนี้เราจะมาทำโครงงาน ยากันยุงนะครับ ไปเริ่มดูวิธีการทำเลยครับ
Why you always in the mood? Messing around acting brand new.
ขั้นตอนแรก
I ain't tryna tell you what to do, but try to play
หั่น หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ
Baby, I ain't playing by your
หั่นไปเรื่อยๆครับ
Everything look
อย่าใจร้อนครับ
Why you always in the mood?
หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ เวลาต้มกินมันจะได้ฟูฟ่อง หั่นไปเรื่อยๆครับ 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 ตะไคร้ครับ แกะครับ
Messing around acting brand new. I ain't tryna
โอ้ยแกะยาก
to do, but try to play
วิธีการแกะของผม
Baby, I ain't playing by your rules.
ไม่ออกครับ
Better with a view. Why you always in the mood? Messing around
เออเดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
I ain't tryna tell you what to do, but try to play it
นี่ครับได้ตะไคร้มาแล้ว ก็หั่นครับสับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ จะได้มีกลิ่นหอมครับ
Why you always in the mood? Messing around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules.
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ นะครับ นะ ก็หั่นไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้ตามขนาดที่เราต้องการครับเอาละครับ เมื่อหั่นเสร็จครับ เราก็จะไปเตรียมหม้อแล้วก็ทำน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่พวกนี้เลยนะครับ ครับสาเหตุที่ผมไม่ได้ใช้ลูกมะกรูดก็คือช่วงนี้มันไม่ใช่ของหน้าที่ลูกมะกรูดมันจะเกิดนะครับ ก็เลยใช้เป็นใบแทนครับ เอาละครับ เมื่อเราตั้งเตาให้น้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมใส่ ไปเลยทหาร แล้วก็รอจนกว่า ใบมะกรูดมันจะเหลืองนะครับ นะครับ ครับตอนนี้ได้ผ่านมาเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีแล้วก็ น้ำเริ่มแดงแดงแดงๆแล้วก็เขียวๆแล้วนะครับ แต่ใบก็ยังไม่เหลือง เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงก็ได้ครับ รอให้น้ำมันเขียวๆแล้วใบเหลืองๆนะครับ ครับในเมื่อต้มน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดแก๊ส แล้วก็โอ้นิ้ว แล้วก็ยกออกไปเลยนะครับ ผมได้เตรียมตัวกรองน้ำไว้แล้วเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวหาที่ตั้งออกครับแป๊บนึง นี่ โอเค มา โอเคครับเห็นชัดแจ๋วเลย ครับนี่นะครับน้ำนี่นะครับน้ำ ก็เทลงไปครับเราจะกรองใบมันนะครับแล้วเราแค่น้ำนะครับในส่วนผสม โกหกจังเลย
Tryna tell you what to do, but try to play it cool. Everything looks better with a view.
โอเค
Why you always
เรียบร้อยครับ นี่ครับสีก็จะออกมาเป็นแบบเขียวๆหน่อยนะครับ เขียวๆชาๆ มองเห็นละสิท่าในกล้องมันดูเหมือนน้ำใสๆนะครับ น้ำขุ่นๆสีน้ำตาล แต่ตัวจริงก็เขียวนะครับ เขียว เขียวมาน้ำท่อมเลย จากนั้นเราก็จะไปเตรียมภาชนะในการใส่นะครับ หรือว่าที่ฉีดสเปรย์นั่นเอง แล้วเราก็จะมาลองใช้ดู ครับ ในเมื่อเราได้กรองเข้าที่ฉีดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทดลองกันเลยนะครับ อ่าลองฉีดดูก่อนนะครับ ลองฉีด นะครับ เราทำมาเพียงเล็กน้อยเพราะว่าเรากลัวน้ำมันไม่เข้มข้น กลัวน้ำมันจางนะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ